ในโลกที่เต็มไปด้วยการทำดีทำชั่ว มีบาปบางอย่างที่ไม่เหมือนใคร ไม่ใช่เพียงความผิดเล็กน้อยที่ค่อยๆสะสมผล แต่เป็นบาปที่แรงจนตัดรอนผลดีทั้งปวง พระพุทธเจ้าตรัสถึงบาปเหล่านี้ไว้อย่างชัดเจน เรียกว่า อนันตริยกรรม กรรมที่ไม่มีอะไรขวางได้ เมื่อถึงเวลาสิ้นชีวิต ผลของมันจะเปิดขึ้นก่อนทุกสิ่ง ลองนึกภาพคิวที่ยาวเหยียด ทุกคนรอคิวเพื่อรับผลของการกระทำ แต่มีบัตรบางใบที่ไม่ต้องรอ ไม่ว่ามีใครมาก่อน มันเดินเข้าไปได้ทันที อนันตริยกรรมก็เช่นนั้น เป็นบัตรที่พาไปสู่อเวจีโดยตรง และสิ่งที่ทำให้ใจสะดุดก็คือ มันมีเพียง5ข้อเท่านั้น ไม่มาก แต่แรงเกินกว่าบุญกุศลใดจะเข้ามาแทรกได้ หากใครก้าวพลาดไปในเส้นทางนี้ ก็คือการเปิดประตูสู่ความมืดมิดทันที ตลอดทั้งตอนนี้เราจะค่อยๆสำรวจทั้ง5ว่ามีอะไรบ้าง ทำไมจึงหนักที่สุด และแต่ละข้อบอกอะไรกับใจเรา เพื่อให้เมื่อฟังจบแล้ว ไม่เพียงเข้าใจความหมาย แต่ยังเห็นคุณค่าของการไม่ก้าวล้ำเส้นนี้เลย อนันตริยกรรมไม่ใช่คำกว้างๆที่รวมบาปทุกชนิด แต่เป็นหมวดกรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่ามีเพียง5อย่างเท่านั้น และทั้ง5นี้มีน้ำหนักเกินกว่าบุญใดๆจะช่วยคั่นกลางได้ คำว่าอนันตริยะหมายถึงกรรมที่ตัดรอนไม่ขาดสาย เมื่อถึงคราวสิ้นชีวิต กรรมนี้จะให้ผลขึ้นมาก่อนทุกสิ่ง ไม่ว่าก่อนหน้านั้นจะทำบุญมามากเพียงใด บุญเหล่านั้นจะต้องรอคิว ผลของอนันตริยกรรมจะเปิดออกทันทีและพาไปสู่อเวจี ลองเทียบกับบาปทั่วไป เช่น การพูดโกหก การลักขโมย หรือแม้แต่การฆ่าสัตว์ บาปเหล่านั้นยังมีโอกาสถูกชะลอผลได้ ขึ้นอยู่กับเจตนาและเหตุปัจจัยรอบข้าง แต่5อย่างที่จัดเป็นอนันตริยกรรม ไม่มีสิทธิ์ชะลอ ไม่มีการผ่อนผัน เพราะมันทำลายฐานที่ค้ำจุนความดีทั้งหมด และสิ่งที่น่าสังเกตคือ 5 อย่างนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันผูกกับสิ่งที่สูงค่าและเป็นรากฐานในชีวิตมนุษย์ ตั้งแต่พ่อแม่ที่ให้กำเนิดเรา ไปจนถึงพระอรหันต์ พระพุทธเจ้า และหมู่สงฆ์ที่เป็นที่พึ่งของผู้แสวงหาความพ้นทุกข์ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่หากถูกทำลาย ก็เสมือนทำลายรากฐานของโลกธรรมะไปพร้อมกัน นี่คือเหตุผลที่พระองค์ทรงชี้ว่า อนันตริยกรรมทั้งห้าเป็นเส้นแบ่งที่ไม่ควรล้ำข้าม ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด เพราะเมื่อข้ามแล้ว ไม่มีบุญใดสามารถดึงกลับขึ้นมาได้ทันที แม้บุญจะยังอยู่ แต่ต้องรอให้ผลหลังจากกรรมหนักนี้สิ้นสุด และจากนี้ไปเราจะค่อยๆมองเข้าไปทีละข้อ เริ่มจากสิ่งที่ใกล้ที่สุดกับตัวเราเอง นั่นคือ พ่อแม่ ผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเรา เพื่อเข้าใจว่าทำไมการฆ่ามารดาและบิดาจึงถูกจัดเป็นบาปใหญ่ที่สุดข้อแรก เมื่อเราพูดถึงบาปที่หนักที่สุด ข้อแรกที่พระพุทธเจ้าตรัสถึง คือการฆ่ามารดาและบิดา เพราะพ่อแม่ไม่ใช่เพียงบุคคลธรรมดา แต่เป็นผู้ให้ชีวิต ผู้เลี้ยงดู และเป็นรากฐานของความกตัญญูทั้งหมด ลองนึกภาพตั้งแต่วันที่เราเกิดมา พ่อแม่คือคนที่ยอมเหนื่อย ยอมลำบาก เพื่อให้เราได้กิน ได้อยู่ และเติบโต แม้เราจะไม่ทันสังเกต แต่แทบทุกลมหายใจแรกในชีวิต ถูกโอบอุ้มด้วยความเสียสละของท่าน การฆ่าพ่อแม่จึงไม่ใช่เพียงการทำร้ายคนสองคน แต่เป็นการตัดรากแห่งความกตัญญูที่หล่อเลี้ยงโลกนี้ไว้ เพราะถ้าแม้แต่ผู้มีพระคุณที่สุด เรายังกล้าลงมือทำลาย จะเหลือเส้นใดที่ใจจะหยุดบาปอื่นๆได้อีก พระพุทธเจ้าตรัสว่า การฆ่ามารดาหรือบิดา เป็นหนึ่งในอนันตริยกรรม ผลของมันหนักจนไม่มีบุญใดแทรกได้ เหมือนการโค่นเสาหลักของบ้าน หลังคาทั้งหลังย่อมถล่มลงทันที มีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกว่า บางคนเมื่อหลงผิด คิดว่าพ่อแม่เป็นศัตรู หรือถูกครอบงำด้วยความโกรธแค้นจนขาดสติ ถึงขั้นลงมือฆ่า ไม่เพียงทำร้ายชีวิตท่าน แต่ยังปิดประตูแห่งบุญของตนเองในชาตินั้นทันที และสิ่งที่ทำให้ข้อนี้สะกิดใจคือ ไม่ว่าเราจะบวชเรียน สร้างบุญคำทานเพียงใด ถ้าพลาดไปทำอนันตริยกรรมนี้ กรรมทั้งหมดจะถูกกั้นไว้ ผลของบุญต้องรอคิวหลังจากการชดใช้ในนรกอเวจีแล้วเท่านั้น และสิ่งที่ทำให้การฆ่าพ่อแม่ถูกยกเป็นข้อแรกของอนันตริยกรรม เพราะมันสะเทือนถึงรากลึกที่สุดของความเป็นมนุษย์ และจากนี้ไปเราจะมองไปยังบาปใหญ่ข้อถัดไป การฆ่าพระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลสและพ้นทุกข์แล้ว
ถัดจากพ่อแม่ ผู้เป็นรากกตัญญูของโลก อนันตริยกรรมข้อที่สองคือการฆ่าพระอรหันต์ พระอรหันต์คือผู้สิ้นกิเลสแล้ว ใจหมดความโลภ ความโกรธ ความหลง ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะบรรพชิตหรือฆราวาสก็ตาม ชีวิตของท่านเป็นประจักษ์พยานว่ามนุษย์สามารถหลุดพ้นจากทุกข์ได้จริง การฆ่าพระอรหันต์จึงไม่ใช่เพียงการทำลายชีวิตของบุคคลหนึ่ง แต่คือการทำลายผู้เป็นเครื่องยืนยันว่าหนทางแห่งความพ้นทุกข์มีอยู่จริง มันเหมือนการดับแสงประทีปที่ส่องทางให้คนเดินตามเห็นเส้นทางอริยมรรค ลองนึกภาพเมืองหนึ่งที่มืดสนิทมานาน มีเพียงไม่กี่ดวงไฟที่ส่องสว่างให้คนเดินตาม ถ้าใครสักคนจงใจดับไฟเหล่านั้นเสีย คนทั้งเมืองก็กลับจมในความมืด การฆ่าพระอรหันต์ก็มีผลสะเทือนในลักษณะเดียวกัน ในคัมภีร์กล่าวถึงคนบางพวกที่ถูกครอบงำด้วยความโกรธเกลียด เข้าใจผิดคิดว่าพระอรหันต์เป็นศัตรูจึงลงมือทำร้าย ไม่ใช่แค่ทำลายชีวิตท่าน แต่ยังตัดโอกาสแห่งบุญของตนเองโดยสิ้นเชิง และพระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า ผลกรรมนี้หนักเกินใครจะแทรกได้ บุญมากเพียงใดก็ต้องหยุดรอ ผลของการฆ่าพระอรหันต์จะขึ้นก่อนเสมอ พาเจ้าของกรรมลงสู่นรกอเวจีตรงนั้นเอง นี่คือเหตุผลที่การฆ่าพระอรหันต์ถูกยกขึ้นมาเป็นอนันตริยกรรม เพราะมันไม่ใช่เพียงการพรากชีวิต แต่คือการดับพยานแห่งธรรมที่มีค่าเหนือสิ่งอื่นใด และต่อจากนี้เราจะเห็นบาปใหญ่อีกข้อหนึ่ง ไม่ใช่การฆ่าพ่อแม่ ไม่ใช่การฆ่าพระอรหันต์ แต่คือการหันอาฆาตใส่พระพุทธเจ้าเอง จนถึงขั้นทำให้พระองค์ห่อพระโลหิต เมื่อกล่าวถึงบาปที่หนักจนไม่อาจแทรกด้วยบุญได้ ข้อถัดมาคือการทำร้ายพระพุทธเจ้า จนถึงขั้นให้พระองค์ห่อพระโลหิต พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นเพียงศาสดา แต่เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง พระองค์คือผู้ค้นพบเส้นทางที่พามนุษย์ออกจากทุกข์ และยังทรงเมตตาสอนให้แก่สัตว์โลกโดยไม่เลือกชนชั้นหรือฐานะ การทำร้ายพระองค์จึงไม่ใช่เพียงการล่วงเกินต่อบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ แต่คือการอาฆาตต่อความจริงที่พระองค์ค้นพบ เหมือนการพยายามทำลายประตูแห่งการหลุดพ้นที่เปิดกว้างให้แก่ทุกชีวิต เรื่องที่มักถูกยกขึ้นมากล่าว คือเหตุการณ์ของพระเทวทัต เมื่อความริษยาและความทะนงครอบงำใจ เขาพยายามปลงพระชนพระพุทธเจ้าอยู่หลายครั้ง
ครั้งหนึ่งถึงกับกลิ้งก้อนหินลงมาจากภูเขา แม้พระองค์จะรอดพ้นแต่เศษหินก็สะเก็ดถูกพระวรกายจนห่อพระโลหิต เพียงแค่บาดแผลเล็กๆก็ยังถูกจัดเป็นอนันตริยกรรม เพราะเจตนานั้นแรงกล้าและเป้าหมายคือการทำลายผู้เป็นศาสดา นี่เองที่ทำให้กรรมนี้ไม่อาจถูกผ่อนคลายด้วยบุญอื่น ลองนึกถึงการขว้างหินใส่ประทีปเพียงดวงเดียวในความมืด แม้ไฟไม่ดับแต่แสงที่ส่องให้คนทั้งเมืองก็ถูกทำร้าย การทำร้ายพระพุทธเจ้าก็เช่นนั้น มีผลสะเทือนกว้างไกลกว่าที่ตาเห็น และผลกรรมนี้พระพุทธเจ้าตรัสเองว่าหนักที่สุดข้อหนึ่ง เมื่อถึงคราวสิ้นชีวิต ผู้ทำย่อมไม่พ้นจากอเวจี เพราะไม่ใช่เพียงการทำลายพระวรกาย แต่คือการทำลายต่อความจริงที่โลกต้องพึ่งพา เมื่อเราผ่านบาปใหญ่ข้อที่3แล้ว บาปข้อถัดไปจะพาเราเห็นอีกด้านหนึ่งที่สั่นสะเทือนเช่นกัน ไม่ใช่การฆ่า ไม่ใช่การทำร้ายกาย แต่คือการทำให้หมู่สงฆ์แตกแยก ซึ่งพระองค์ตรัสว่าหนักไม่แพ้กัน
บาปใหญ่อีกข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอนันตริยกรรม คือการทำให้สงฆ์แตกแยก สงฆ์คือหมู่ผู้ปฏิบัติตามทางที่พระองค์สอน ไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์ พระภิกษุ หรือผู้ร่วมเดินบนหนทางเดียวกัน การอยู่ร่วมกันของสงฆ์เปรียบเหมือนเสาหลักที่ค้ำพระศาสนา เป็นเครื่องยืนยันว่าพระธรรมยังคงมีผู้สืบทอด และเป็นที่พึ่งแก่ผู้ใฝ่หาความจริง การทำลายความสามัคคีในสงฆ์จึงไม่ใช่เพียงความขัดแย้งเล็กน้อย แต่เป็นการเขย่าฐานของพระศาสนาให้สั่นสะเทือน เมื่อหมู่ผู้ปฏิบัติแตกกันออกไปศรัทธาของญาติโยมก็สั่นคลอน และทางเดินสู่ความพ้นทุกข์ก็ถูกบดบังด้วยความวุ่นวาย พระพุทธเจ้าทรงเตือนว่า การยุแหย่หรือผลักดันให้สงฆ์แตกแยก เป็นบาปที่หนักไม่แพ้การฆ่าพ่อแม่ หรือการทำร้ายพระพุทธเจ้า เพราะผลของมันไม่ได้ตกที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่สะเทือนต่อหมู่ชนและสังคมที่ต้องการที่พึ่งทางใจ ลองนึกถึงสะพานใหญ่ที่คนทั้งเมืองใช้ข้ามไปมา ถ้าใครสักคนจงใจเจาะให้สะพานพังลง ไม่เพียงแค่ตนเองที่เสียหาย แต่ผู้คนทั้งหมดก็เดือดร้อน การทำสงฆ์แตกแยกก็เช่นนั้น พลังทำลายลามไปกว้างไกลเกินคาด ในพระวินัยยังกล่าวถึงการสังฆเภทว่า ผู้ใดตั้งใจสร้างความแตกแยก แม้จะรวบรวมได้เพียงไม่กี่รูป ก็ยังจัดว่าเป็นสังฆเภท และผลของบาปนั้นหนักหน่วงไม่ต่างกัน เพราะเจตนาไม่ได้อยู่ที่จำนวน แต่คือการจงใจทำลายความสามัคคี นี่คือเหตุผลที่การทำสงฆ์แตกแยกถูกนับเป็นอนันตริยกรรมข้อหนึ่ง เพราะมันบั่นทอนรากฐานที่ทำให้พระธรรมคงอยู่ และเมื่อถึงคราวสิ้นชีวิต กรรมนี้ก็จะขึ้นผลทันทีนำผู้ทำไปสู่อเวจี เมื่อเราเห็นครบทั้ง5ข้อแล้ว สิ่งที่เหลือคือการย้อนถามตัวเอง ทำไมกรรมเหล่านี้จึงตัดรอนบุญทั้งหมดได้ และเหตุใดบุญมากมายจึงไม่อาจช่วยให้รอดพ้นได้เลย เมื่อเราฟังครบทั้ง5ข้อแล้วคำถามที่มักเกิดขึ้นคือ ถ้าใครสักคนทำบุญมาก สร้างกุศลใหญ่ตลอดชีวิต ทำไมบุญเหล่านั้นถึงไม่สามารถช่วยได้เลยเมื่อไปทำอนันตริยกรรม คำตอบคือ เพราะอนันตริยกรรมเป็นกรรมที่หนักที่สุด เมื่อสิ้นชีวิต ผลของมันจะขึ้นก่อนทันที บุญที่ทำไว้ยังคงอยู่ แต่ต้องรอคิว ไม่สามารถแทรกขึ้นมาลดแรงของบาปนี้ได้ ลองนึกภาพคนจำนวนมากกำลังยืนต่อแถว ทุกคนมีบัตรคิวของตนเอง บุญกุศลก็เช่นกัน แต่สำหรับอนันตริยกรรม มันคือบัตรพิเศษที่เดินตรงไปข้างหน้า ไม่ว่ามีใครมาก่อนกี่ร้อยกี่พันก็ต้องหลีกให้ นี่ไม่ได้หมายความว่าบุญไร้ค่า แต่หมายถึงว่าบาป5ข้อนี้หนักจนต้องชำระก่อนเสมอ บุญจะได้ผลต่อก็ต่อเมื่อกรรมนี้สิ้นสุด และเพราะอนันตริยกรรมส่งตรงสู่อเวจี การรอให้ผลของบุญจึงต้องรอจนกว่าจะพ้นจากนรกขุมนั้นแล้ว ถ้าพิจารณาให้ลึกจะเห็นว่า กรรมเหล่านี้มีรากร่วมคือการทำลายฐานของคุณธรรม พ่อแม่คือรากแห่งกตัญญู พระอรหันต์และพระพุทธเจ้า คือรากแห่งศรัทธาและการพ้นทุกข์ สงฆ์คือรากแห่งความสามัคคีและการสืบทอดธรรม เมื่อทำลายรากเหล่านี้ กรรมก็เหมือนตัดเส้นเลือดใหญ่ ทำให้ผลของบุญไม่สามารถหล่อเลี้ยงได้ทันเวลา นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสชัดว่า อนันตริยกรรมเป็นบาปที่หนักที่สุด ตัดรอนบุญทั้งปวง และเมื่อถึงเวลาสิ้นชีวิต ผลนี้จะขึ้นก่อนเสมอ และเพราะผลนี้นำลงสู่อเวจีโดยตรง ก่อนจะปิดท้าย เราจะลองชี้ให้เห็นความเป็นอยู่ของผู้ที่ตกลงไปในนรกขุมนี้ ว่ามันหนักหนาเพียงใด เมื่ออนันตริยกรรมให้ผล สิ่งที่รออยู่คืออเวจี นรกที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นขุมใหญ่ที่สุด และเป็นที่ทุกข์ทรมานไม่ขาดสาย อเวจีหมายถึงไม่มีช่องว่าง คือไม่มีจังหวะพัก ไม่มีการหยุด ไม่มีการเว้นวรรคแห่งความเจ็บปวด ทุกข์ที่นั่นต่อเนื่องเหมือนไฟที่ลุกโหมไม่เคยดับ คัมภีร์พรรณนาว่า พื้นเพเต็มไปด้วยไฟ ทั้งเปลวร้อนจากเบื้องล่าง และเปลวไฟที่ลุกโชนจากทุกทิศทาง ผู้ตกลงไปจะถูกไฟห่อหุ้มร่างกายทุกด้าน ไม่ใช่เพียงร้อนจากภายนอก แต่ร้อนจนทะลุเข้ามาเผาใจ เสียงที่ได้ยินมีเพียงเสียงกรีดร้องของตนเองและผู้อื่น ต่างร้องด้วยทุกข์ แต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครช่วยเหลือ เพราะทุกคนต่างจมอยู่ในเปลวไฟของตนเอง ที่น่าหวั่นใจคือ ความตายไม่อาจนำมาซึ่งการพัก ในอเวจีไม่มีการสิ้นสภาพเพื่อคลายทุกข์ ตายแล้วก็เกิดซ้ำในนรกเดิมนั้นอีกทันที เหมือนถูกกักขังในไฟที่ไม่เคยมีประตูออก นี่จึงเป็นเหตุผลที่อนันตริยกรรมถูกยกว่าหนักที่สุด เพราะไม่ใช่เพียงการนำไปสู่นรก แต่เป็นนรกที่ความทรมานไม่ขาดสาย ไม่มีหยุด ไม่มีช่องว่าง จนกว่าจะสิ้นอายุขัยแห่งกรรม และเมื่อเราเห็นภาพอเวจีเช่นนี้แล้ว สิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่สำหรับตอนนี้ คือการย้อนกลับมาสรุปทั้งหมดอีกครั้ง เพื่อให้ข้อธรรมเหล่านี้สะท้อนในใจเราอย่างครบถ้วน เราผ่านเรื่องราวของอนันตริยกรรมมาทั้งหมดแล้ว ตั้งแต่การฆ่าพ่อแม่ ผู้เป็นรากกตัญญู การฆ่าพระอรหันต์ผู้เป็นพยานแห่งความพ้นทุกข์ การทำร้ายพระพุทธเจ้า ผู้ค้นพบเส้นทางหลุดพ้น และการทำสงฆ์แตกแยกที่บั่นทอนเสาหลักแห่งพระศาสนา ทั้งหมดนี้รวมเรียกว่าอนันตริยกรรม บาปหนักที่เมื่อทำแล้วจะให้ผลก่อนกรรมใดทั้งหมด ไม่ว่าบุญมากมายเพียงใด ก็ไม่สามารถแทรกขึ้นมาช่วยได้ เพราะผลของมันถูกกำหนดให้ขึ้นทันทีหลังสิ้นชีวิต และสิ่งที่รออยู่ก็คืออเวจี นรกที่ทุกข์ไม่ขาดสาย ไม่มีช่องว่างให้พัก เป็นผลลัพธ์ของการก้าวล้ำเส้นที่ไม่ควรถูกล้ำ เมื่อมองย้อนกลับไปจะเห็นว่าบาปเหล่านี้ล้วนเกี่ยวพันกับรากฐานสำคัญที่สุดของชีวิตและพระศาสนา พ่อแม่คือรากแห่งความกตัญญู พระอรหันต์และพระพุทธเจ้า คือรากแห่งศรัทธาและการตรัสรู้ สงฆ์คือรากแห่งความสามัคคีและการสืบทอดธรรม เมื่อรากเหล่านี้ถูกทำลาย ทุกสิ่งก็สั่นสะเทือนตามไป และนี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า อนันตริยกรรมทั้งห้าเป็นบาปหนักที่สุด ไม่ใช่เพื่อให้เราหวาดกลัว แต่เพื่อให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่ไม่ควรถูกทำลาย เมื่อเข้าใจแล้ว ใจย่อมรู้ชัดถึงเส้นที่ไม่ควรก้าวข้าม และยังรู้คุณค่าของการรักษาความกตัญญู ความศรัทธาและความสามัคคี ให้ดำรงอยู่เป็นรากฐานของความดีไปตราบนานเท่านาน